ผมมีความรู้สึกผมถูกหลอกใช้มาตลอดผมไม่ยอมให้ใครมาหลอกใช้ผมอีกต่อไปและท่านผู้ชมจำได้ว่าผมเคยพูดนี้ในรายการว่ากูจะไม่ยอมให้มึงมาหลอกใช้อีก คำพิพากษาครั้งนี้พิสูจน์ชัดเจนว่าแกนนำกปปสเนี่ยเริ่มจากการประท้วงการนิรโทษกรรมสุดซอยที่ผมไม่ไปเนี่ยเพราะว่าผมไม่ไว้ใจคุณสุเทพเทือกสุบรรณและผมตั้งข้อสงสัยว่าทหารมีส่วนรับรู้และแอบจับมือเบื้องหลังกับแกนนำกปปสบางคนซึ่งผมพิสูจน์แล้วว่าไม่ผิดสรุปง่ายๆก็คือว่าคุณทักษิณก็เลยมองเกมว่าถ้าคนอื่นยึดอำนาจปฏิวัติสู้ให้ประยุทธ์ยึดอำนาจดีกว่าเพราะว่ารู้จักกันดีสิ่งแรกวาระแรกที่รัฐบาลชุดคสช.ทำคืออะไรปรองดองคุณไพบูลย์คุ้มฉายาท่านไม่ได้ทำอะไรเลยงานนี้คือท่านขึ้นมาท่านทำอยู่อย่างเดียวท่านตามเช็คบินลูกน้องเก่าทักษิณที่ทำผิดทุกเรื่องแผนที่วางร่วมกับทักษิณและทักษิณคิดว่าจะมีการปรองดองมันพังทลายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เคยร่วมกับกปปสผมไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะโกรธผมเบิกเนตรซะว่าความจริงเนี่ยโดนหลอกมาตลอดข้อเท็จจริงก็คือว่ายังไงการขัดขวางการเลือกตั้งก็ต้องถูกจำคุกแน่นอนที่น่าสนใจอย่างทำไมศาลชั้นต้นถึงไม่ให้ประกันตัวไปทันทีเลยแต่กลับส่งผู้ต้องหาหกคนเข้าไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเป็นเรื่องที่ผิดปกติเพราะธรรมดาแล้วคดีที่โทษต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยศาลจะให้ประกันตัวอย่างแน่นอนที่สุดแต่ศาลชั้นต้นไม่ให้ประกันตัวคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือพี่น้องสามปอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การพัฒนาเรื่องราวของคดีที่นายเกิดชนะมีนาซัดทอดกล่าวหาว่ามีนายตำรวจสองคนพลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์ผู้บัญชาการภาคหกก็เลยทำสำนวนสอบสวนคือพันตำรวจเอกเอกราชอินตาสืบรองผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคหกคนที่สามคือพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการสอบสวนกลางชุดพนักงานสืบสวนได้สืบสวนหาความเชื่อมโยงกับผู้กระทำผิดในคดีนี้ผลการสืบสวนยังไม่พบความเชื่อมโยงตำรวจที่เขาคลุกคลีกับการสืบสวนสอบสวนมาเป็นอย่างดีเขาเรียกว่าผีเห็นผีท่านผู้ชมพูดง่ายๆคือต้องการจะตัดตอนผู้กระทำผิดออกไม่ปรากฏในสำนวนฟ้องอัยการว่าเรื่องนี้ถ้าไม่ทำความจริงให้ปรากฏแล้วประเทศชาติจะพังทลายหมดคุณสุวัสด์แจ้งยอดสุขก็เช่นกันคุณเพียงแต่หลบฉากคุณก็แก้เกมด้วยการตั้งตำรวจอีกสองคนเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงคุณไม่ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงมันมีอยู่แล้วช้างตายทั้งตัวคุณจะเอาใบบัวมาปิดได้ยังไงผมบอกคุณแล้วว่าเรื่องนี้มันสะท้านฟ้าสะเทือนดิน น้องแนนหรือสุพรรษาบำเพ็ญเพียรซ้อนรถจักรยานยนต์กับแฟนหนุ่มแต่แฟนหนุ่มเนี่ยมีวาระซ่อนเร้นคือไปส่งยาบ้า สี่สิบเอ็ด เม็ดแฟนหนุ่มรับสารภาพก็เลยถูกตัดสินจำคุก สี่ ปีกับหก เดือน ส่วนน้องแนนนั้นปฏิเสธเมื่อโดนดำเนินคดีแล้วน้องแนนไม่มีเงินประกันตัวจนน่ะท่านผู้ชมจนกระทั่งมีทนายความคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกคนจนเหมือนกันสัญชาตญาณทนายเนี่ยคุยด้วยสักพักก็รู้ระหว่างนั้นทนายคำสิงก็ได้ช่วยสู้คดี สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษาให้น้องแนนมีความผิดลงโทษจำคุก ห้า ปี สิบสอง เดือนและปรับเงิน ห้าแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย บาทน้องแนนสุพรรษาต้องกลับเข้าเรือนจำยาวนานอีกเพราะครอบครัวไม่มีเงินประกันตัวคดีนี้เล็กมากแต่สาระและนัยยะของความยุติธรรมมันใหญ่มากผมก็ถามกลับว่าในกรณีที่ตำรวจสุรินทร์มาจับน้องแนนข้อหาสมคบในยา สี่สิบเอ็ด เม็ดคำถามมีอยู่ว่าไอยาไอซ์ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมที่มีพยานที่ถูกจับได้แล้วซัดทอดไปจนถึงพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลและพันตำรวจเอกเอกราชนั้นสมควรหรือไม่ที่พวกคุณจะต้องมาพิจารณาโดยใช้มาตรฐานเดียวกับที่คุณใช้กับน้องแนนเรื่องนี้ผมเจ็บปวดมากท่านผู้ชมเจ็บปวดเหมือนผมไหมน้องแนนโชคร้ายที่เป็นคนจนน้องแนนเลยต้องติดคุกผมว่ามันโคตรบัดซบเลย นายโจไบเดนประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก เน้นย้ำว่าอเมริกากลับมาละก็คือว่าอเมริกา is back นัยยะของทรัมป์ในอดีตก็คือว่าอเมริกา is first ความจริงแล้วนัยยะไม่ได้ต่างกันแต่วิธีการไม่เหมือนกันนั่นก็คือว่าอเมริกาเป็นผู้นำแล้วทุกคนเป็นผู้ตามเพื่อที่จะให้อเมริกานั้นและกลุ่มคนชาวผิวขาวสามารถจะครอบงำโลกได้ด้วยมาตรฐานที่ตัวเองตั้งเอาไว้ให้ทุกคนต้องทำตามมาตรฐานนี้ไบเดนก็บอกสีด้วยว่าสิ่งที่รัฐบาลตนให้ความสำคัญที่สุดคือการปกป้องเสรีเปิดกว้างในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนี่คือการโหมโรงของไบเดนประธานาธิบดีสีได้เตือนไบเดนว่าปัญหาระดับโลกไม่สามารถแก้ไขได้โดยประเทศใดประเทศหนึ่งนั่นก็คือว่าไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไปแล้วที่จะมีสิทธิ์ทำตัวเป็นยักษ์ใหญ่คนเดียวแต่ต้องการความร่วมมือระดับโลกคนในเป็นผู้นำในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นมองว่าไบเดนนั้นมาชั่วคราวในขณะซึ่งผู้นำในภูมิภาคนี้รวมทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้กลับมองว่านายสีจิ้นผิงยังจะต้องอยู่อีกนาน อี้จ้านจื่อจ้านนี่ภาษาจีนกลางก็คือว่ายุติสงครามด้วยสงครามคือการยับยั้งการรุกรานด้วยกำลังที่สำคัญคือคว้าชัยชนะเพื่อให้มาได้ซึ่งสันติภาพและความเคารพจีนอเมริกาตอนนี้ วิวัฒนาการของความสัมพันธ์ไม่ได้ดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่เลวลงสีจิ้นพูดว่าสงครามเกาหลีทำให้ชาวจีนไม่ต้องรอรับความเมตตากรุณาของชาติอื่นสามารถลบคำสบประมาทของการเป็นคนป่วยแห่งเอเชียที่ก่อกินมาเป็นเวลานานนับร้อยปีและสามารถจะยืดอกได้อย่างภาคภูมิสงครามต่อต้านสหรัฐและกอบกู้เกาหลีครั้งนี้เหมือนเป็นหมุดหมายแห่งการฟื้นฟูประเทศจีนและหากหาญกล้าเข้ามารุกรานชาวจีนจะลุกขึ้นสู้อย่างไม่คิดชีวิต ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบระหว่างที่อเมริกาและโซเวียตรัสเซียกำลังทำสงครามเย็นอเมริกาได้ตั้งฐานทัพลับทางการทหารในบริเวณแถบมหาสมุทรอินเดียคือที่เกาะดิโกกาเซียปัญหาสำคัญที่เกิดครั้งแรกบนเกาะเหล่านี้มีชาวเกาะดิโกกาเซียเป็นคนพื้นเมืองอาศัยมาอยู่ที่นี่ตั้งกว่าสองร้อยปีพวกเขากล่าวว่าเขาถูกไล่ออกจากสวรรค์แล้วตกลงในนรกชีวิตต้องตกระกำลำบากตั้งแต่มีการฟ้องร้องรัฐบาลสหรัฐอังกฤษชาวเกาะบางส่วนพยายามจะกลับไปสู่เกาะถิ่นฐานเดิมของตนแต่ทำได้แค่อาศัยอยู่ในเกาะใกล้ๆจนถึงปัจจุบันพวกเขายังกลับไปไม่ได้อังกฤษและอเมริกาก็เป็นสองหัวออกนายอำเภอและปลัดอำเภอที่เดินหน้าแล้วบอกว่าเฮ้ยสิทธิมนุษยชนนะให้ปกป้องรักษาทุกคนต้องอยู่มีมาตรฐานแบบทางตะวันตกในการดูแลสิทธิมนุษยชนมาตรฐานอะไรท่านผู้ชมตะวันตกยังไม่เคยมีมาตรฐานเรื่องสิทธิมนุษยชนเลยแม้แต่นิดเดียว